ไปครับ ไปครับ โอ้ย ให้มันโยนนะ แต่มันน่ะบ่ใหญ่ มึงบ่มีหมู่เนาะตอนแรก มันเรียกว่ากูอยู่เดินมา กูมันยังมีหมู่หลาย ถ้ามึงมีหมู่หลายกว่า
เข้า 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 ออก ออก ออกมา ออกมา ออกจากเส้น ออกจากเส้น
โอ้ย คือแฟนคลับพังเนาะ
บังคู่ บังคู่ <laughs> บังกล้องคู่ เอ้ย สิแม่
ลืมอาบน้ำครับเมื่อเช้า
แม่นบ่ ผู้วางสั่นล่ะ
ลืมอาบน้ำ อาบน้ำเล่นเหนียว มึกกุ๊บเลย ปัดออกเลย ปัดออกเลย ระวัง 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 ระวังลูก ระวัง เขาเปิด เตะมันเมื่อยไหม มันอึดเลย เฮ้ย เตะโคตรอึดอะ
ออก ออก ออกมา ออกจากเส้น ออกจากเส้น
โอ้ คนนี้มันรู้ว่า